คือเขาไม่ห่วงหรอกคือจริงๆรูปนั้นสาลี่ก็เป็นคนถ่ายเองครับใช่ครับก็เป็นคนถ่ายให้เองแล้วเขาก็ลงเลยลงเลยลงเลยอะไรครับ
เชียร์ให้ลงด้วย
ใช่เชียร์ให้ลงด้วย เพราะว่าคือผมก็จะลงย้อนหลังหน่อยแหละจริงๆมันคือรูปเก่าที่มัน
เซตมันนี้หมดยัง
จริงๆมันยังไม่หมดหรอกแต่ผมก็กะว่าพอแล้วแหละมันจะเริ่มเยอะเกินไปแล้วเลยก็ข่าวว่าจะไม่ลงมาลดีฟแล้วห่วงแล้วก็เป็น ก็ยังไงก็เป็นห่วงมากๆด้วยแหละครับแต่ว่าคือด้วยตัวสาลี่เองอ่ะเขาจะรู้อยู่แล้วแหละว่า อันสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำเฮ้ยอันไหนมันโป๊ไปไม่โป๊ไปคุณแม่เขาจะคุยกับคุณแม่ตลอดครับแล้วเขาก็ ผมแทบไม่ต้องได้พูดอะไรเลยอะไรเงี้ยผมก็ได้แต่พยายามบอกว่าเฮ้ยลองก็คืออยากให้ใช้ชีวิตปล่อยไปตามธรรมชาติของมันอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมอยู่บ้านสีขาวเนี่ยมาค่อนข้างตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ก็เลยรู้สึกว่าอยากลองเปลี่ยนใหม่ดูบ้างอยากดูว่าเฮ้ยมันเป็นในทิศทางไหนได้บ้างก็เลยเป็นสีดำครับ พูดตรงนี้ได้เลยครับว่ายังไงแม่ไม่โอเคแน่นอน แม่ไม่โอเคแน่นอนครับแต่ว่าก็ เราก็บอกแม่แล้วแหละว่าอยากลองทำดูเพราะถ้าไม่ได้ถ้าอยู่ไปจริงๆก็อยู่ไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วถ้ามัน ดูแล้วมันไม่เป็นมงคลหรือว่า อะไรที่มันแบบทำให้ อะไรแย่ลงอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนสีได้คือยังไม่ได้คิดถึงแพลนขนาดนั้นแต่ว่า คือเราก็ทำงานเก็บเงินเพราะตอนนี้ผมก็สร้างบ้านอยู่ด้วยครับผมแล้วก็ให้มันเป็นไปตามกาลเวลาของมันดีกว่าครับ
เก็บได้เยอะยังคะ อ่ะคุณ
ก็ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งสอดยังไม่ได้พูดถึง
อ๋อ
ยังไม่ได้พูดถึงตรงนั้นก็คือเราทำบ้านก่อนพอบ้านเสร็จปั๊บไอ้เรื่องอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวมันคงจะมาตามเวลาของมันเอง
เอาวันนี้รางวัลอะไรครับคุณ
รางวัลเนี่ยครับก็เป็น CEO Idol ยอดเยี่ยมในยุคดิจิทัลครับ ครับ
ยังไงครับภูมิใจกับรางวัลนี้ขนาดไหนครับผม
ก็ผมว่ามันก็เป็นเครื่องการันตีอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากพัฒนาแล้วก็อยากทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆครับผม
อันนี้เป็นรางวัลแรกของตัวเองไหมคะ
ก็เป็นรางวัลจริงๆต้องบอกว่าทางบริษัท ออโซราวันได้เขาค่อนข้างได้รางวัลมาเยอะแล้วแต่ว่าตอนนี้ผมก้าวเข้ามาร่วมทำด้วยแล้วนี่มันก็เลยถือว่าเป็นรางวัลแรกของผมด้วยครับผม
เราทำหน้าที่อะไร
ก็จริงๆก็คือบริหารด้วยครับหลักๆบริหารแล้วก็ดูในเรื่องของเทรนด์ต่างๆในเรื่องของการตลาดต่างๆด้วยครับว่าจะเป็นในทิศทางเป็นแนวโน้มประมาณไหนครับ
แสดงว่าเราก็มาเพื่อ
จริงๆก็อยู่เบื้องหลังครับโดยประมาณเลยก็ยังไม่ได้ออกหน้าอะไรมากก็คิดว่าจะอยู่เบื้องหลังคอยคุมคอยแบบ ตรวจเช็คนู่นนี่นั่นอะไรไปก่อนแล้วก็ถ้าเผื่อไปหน้างานจริงๆอะไรเงี้ยครับก็จะ เราก็อาจจะต้องเลือก เขาเรียกว่าเลือก บ้านหรือว่าเลือกโรงงานอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับที่ต้องไปว่าเพราะว่าเขาอาจ การที่เขาทำเนี่ย มันมีทั้งระดับเล็กระดับกลางระดับใหญ่ประมาณนี้ครับ
อันนี้คืออีกหนึ่งบทบาทของตรงมันท้าทายตรงตัวตรงขนาดไหนครับ
โอ้ท้าทายมากท้าทายมากๆครับผมรู้สึกว่าผมต้อง เริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆค่อนข้างเยอะมากๆเลยเราต้อง มันต้องเรียนรู้จากคนที่เขาผ่านประสบการณ์มาค่อนข้างเยอะแล้วอะครับแล้วก็ เหมือนผมเริ่มจากศูนย์เลยเหมือนไม่ต่างจากตอนที่ เข้ามาถ่ายละครใหม่ๆ ซึ่งรู้สึกว่ามันคือความยากมากๆเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ผมก็หาอยู่ว่าเฮ้ยความยากของมันมันมีแหละแต่เราจะหาตรงไหนให้มันเป็นความสุขในการทำงานในแต่ละวันที่เราอยากเฮ้ยจะทำสิ่งนี้ให้ได้อะไรเงี้ยครับ
จัดสรรเวลายังไงคะระหว่างงานข้างหน้าแล้วก็อันนี้
ก็ตอนนี้ก็จัดสรรเวลามัน ด้วยละครตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดกล้องครับผมตอนนี้ก็เลยมาลุยเรื่องธุรกิจเป็นหลักก่อนครับผม
ฝากเลยค่ะ ฝากเลยค่ะธุรกิจของคุณธุรกิจ
อ้าว อะไรนะครับ
เก็บเงินแต่งงานเหรอคะ
เก็บเงินแต่งงานมาจากไหนอีกครับ
<laughs>
มาจากไหนอีกครับ
มาจากตรงนี้แหละดูแบบว่าเอ้ย
แก๊งนี้น่ากลัวมากเลยนะผมบอกเลยเนี่ย
เป็นวัยสร้างเนื้อสร้างตัวไงคุณ
ก็ยังไม่ได้ขนาดนั้น
ถึงกับวางมือลงเลยเหรอ
<laughs> ถึงกับต้องวางรางวัลลงก่อนนะแล้วก็ คือยังไม่ได้คิดถึงแพลนขนาดนั้นแต่ว่า คือเราก็ทำงานเก็บเงินเพราะตอนนี้ผมก็สร้างบ้านอยู่ด้วยครับผมแล้วก็ ผ่อนบ้านด้วยครับผมแล้วก็ยังไงก็ต้อง มันเป็นเรื่องของอนาคตยังไงยังไง ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลาของมันดีกว่าครับ
เก็บได้เยอะยังคะ
ก็ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งครับ
แบ่งสรรปันส่วนยังไงคะค่าสินสอดกี่เปอร์เซ็นต์ค่าบ้านกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
สินสอดยังไม่ได้พูดถึง
อ๋อ
ยังไม่ได้พูดถึงตรงนั้นก็คือเราทำบ้านก่อนพอบ้านเสร็จปั๊บไอ้เรื่องอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวมันคงจะมาตามเวลาของมันเองเลยครับ
บ้านนี้เป็นบ้านเรือนหอใช่ไหมคะ
บ้านนี้เป็นบ้านของผมกับแม่ครับนี่คุณจะเอาให้ได้เลยใช่ไหม
<laughs> อ๋อ
นี่ก็เป็นบ้านของผมกับแม่ที่ผมตั้งใจที่จะซื้อให้แม่ไว้อะไรครับก็ใกล้เสร็จแล้วอีกประมาณ1เดือนครับก็เสร็จแล้ว อะไรนะครับ
เรือนหอนี่คือแยกอีกหลังหนึ่งใช่ไหม
เรือนหอก็พูดยากครับพูดยากก็พูดยากคือ ในอนาคตเราไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับ อาจจะไปซื้อใหม่ก็ได้อาจจะไปสร้างใหม่ก็ได้มันเรายังไม่รู้ครับ
แต่บ้านหลังนี้เป็นของขวัญให้กับคุณแม่กับตัวเอง
ใช่ครับใช่ครับมัน โอ้โฮบานปลายมากครับมัน โอ๊ยไม่ขนาดนั้นครับ
20ถึงไหมครับคุณ
ประมาณ 20น่าจะถึงครับประมาณนั้นครับเพราะว่ามันแต่มันก็ทำให้เรารู้นะว่าการทำบ้านนี้มันบานปลายมากนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่แบบ
เรา
มีตังค์แล้วมาซื้อเลยมันค่อนข้างรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะมากๆอะไรเงี้ยครับผมก็ พอได้ไปทำเองลุยเองติดต่อดีลเองทุกอย่างเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โฮการทำบ้านเนี่ย มันยากเหมือนกันนะมันกว่าจะได้แต่ละจุดแต่ละจุดที่มันถูกต้องครับ
ตอนแรกตั้งงบไปเท่าไหร่พี่ตรง
ตอนแรกตั้งงบไว้แค่ประมาณ 10ประมาณนี้ครับ
ก็เลยมาเป็น2 เท่าเลยสิก็20
ใช่ครับมันก็ไปประมาณนั้นเพราะว่า พอทำตอนแรกก็ซื้อไปปั๊บแล้วก็ดันไปทุบทั้งหลังเลย ทุบใหม่แล้วก็ ไปสร้างห้องเพิ่มอะไรอย่างงี้ครับราคามันก็ค่อนข้างเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วก็ไหนจะ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆอีกครับที่ผม built in สั่งทำใหม่หมดแล้วก็เป็นสีดำทั้งหลังอีกมันก็ค่อนข้างแบบหนักอยู่ครับ
ที่ต้องทุบนี่เพราะโดนหมอดูทักหรือว่ายังไงไหมคะหรือว่าดูฮวงจุ้ยอะไรมันไม่ตรง
จริงๆทุบเองครับ จริงๆทุบเองเลยก็รู้สึกว่าอยากได้ห้องเพิ่มก็ทุบ เพราะว่าดูแล้วของที่เรามีอยู่เนี่ยมันค่อนข้างเยอะครับแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทุบทำห้องดูหนังอยากทุบให้มันห้องน้ำมันใหญ่ขึ้นอยากทุบทำเป็นห้อง นั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบบานปลายไปนิดหนึ่ง
ทำไมถึงต้องเป็นสีดำทั้งหลังคะเป็นความเชื่อหรือว่ายังไงบ้างคะ
จริงๆมันเป็นความชอบของผมด้วยแหละ
ความชอบส่วนตัวเหรอ
คือจริงๆผมก็ไปอ่านมาตาม อินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะว่าถ้าเป็นดำทั้งหลังเนี่ยมันก็ไม่ใช่สีที่มันมงคล แล้วก็ แต่ว่าด้วยความชอบของผมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมอยู่บ้านสีขาวเนี่ยมาค่อนข้างตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ก็เลยรู้สึกว่าอยากลองเปลี่ยนใหม่ดูบ้างอยากดูว่าเฮ้ยมันเป็นในทิศทางไหนได้บ้างก็เลยเป็นสีดำครับ พูดตรงนี้ได้เลยครับว่ายังไงแม่ไม่โอเคแน่นอน แม่ไม่โอเคแน่นอนครับแต่ว่าก็ เราก็บอกแม่แล้วแหละว่าอยากลองทำดูเพราะถ้าไม่ได้ถ้าอยู่ไปจริงๆก็อยู่ไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วถ้ามัน ดูแล้วมันไม่เป็นมงคลหรือว่า อะไรที่มันแบบทำให้ อะไรแย่ลงอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนสีได้มัน
อันนี้เรียบร้อยตอนปีนี้ไหมครับภายในปีนี้ไหมครับคุณ
นั่นได้ ปีนี้ครับคิดว่าเดือนหน้าก็น่าจะเสร็จแล้วครับ
สาลี่มีส่วนช่วยอะไรบ้างครับกับบ้านหลังนี้
<chuckles>
หัวเราะแรงจัง ไม่เธอจะหัวเราะให้ฉันตกไปอีกแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
จริงๆเขาก็มีส่วนในการที่คือเขาก็มาช่วย คือต้องบอกว่า สาลี่กับคุณแม่ของสาลี่เนี่ยคือเขา เวลาที่ผมไม่ได้ว่างไปดูบ้านนะครับไม่ได้ว่างไปดูบ้านเขาก็จะ
ดูหน้างาน
คุณแม่ก็จะพาขับรถ พาสาลี่ไปดูแทนผมอะไรเงี้ยเวลาที่ผมติดงานนี่ครับเพราะว่า บางครั้งตอนนี้มันก็ยังอยู่ในช่วงที่การที่มีช่างทำบ้านอยู่แล้วผมก็ไม่ได้มีเวลาที่จะต้องเข้าไปเช็คเองเลยครับคุณแม่ของน้องเขาก็เลยพาน้องเข้าไปเช็คช่วยด้วยอะไรครับ
แต่ไปอาสาไปดูหน้างานให้
ใช่ครับก็ไปดูหน้างานให้แล้วก็ เห็นว่าเขาซื้อบ้านผมยังไม่เสร็จเลยนะครับเห็นว่าคุณแม่เขาซื้อ ไม้กวาดไม้ถูพื้น ซื้อเป็นอุปกรณ์อะไรที่ทำความสะอาดเนี่ยครับล่วงหน้ามาประมาณ 3-4 เดือนแล้ว
แสดงว่าเขาก็รักว่าที่ลูกเขยคนนี้มากละสิครับคุณ
จะใช้คำนี้เลยเหรอ
<laughs> มันต้องอย่างนี้แล้วนะ
แล้วฮะ
ถึงขั้นซื้อไม้กวาดซื้อของใดๆที่จะเข้าบ้านใหม่
ผมว่าจริงๆมันก็เหมือนเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่อย่างนี้ก็โอเคกว่าไหมอะไรเงี้ยของขวัญขึ้นบ้านใหม่ แบบว่าคือด้วยตัวผมอยู่คนเดียวด้วยแหละในกรุงเทพอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็อาจจะ รู้สึกว่าเฮ้ยผมอยู่ใช้ชีวิตคนเดียวผมจะหาเวลาออกไปซื้อเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยเขาก็เลยอาจจะเสียสละเวลาไปซื้อมาให้ครับ
ตรงสัมผัสได้ไหมว่าเขาอ่ะค่อนข้างเอ็นดูในตัวเรา
ก็สัมผัสได้ค่อนข้างเยอะมากๆครับก็ ต้องขอบคุณมากๆขอบคุณคุณแม่กับคุณพ่อแล้วก็ทางครอบครัวของน้องทุกๆท่านเลย คือ เขาทำให้ผมรู้สึกว่า ผมมีความสุขในทุกๆวันที่ในการใช้ชีวิตด้วยครับแล้วก็ในการทำงานด้วยเขาเป็นกำลังใจให้ทั้งเรื่องชีวิตส่วนตัวแล้วก็ในเรื่องของการทำงาน นี่คือสิ่งที่ผมมีความสุขมากๆและเขาก็ ท่านก็เอ็นดูผมเหมือนลูกชายคนหนึ่งด้วยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยผมโชคดีจังที่ผมได้มาเจอ ท่านทั้งสองคนครับ
อีกเรื่องนึงเซ็กซี่บ่อยนะครับคุณเขาไม่ห่วงเลยเหรอครับ
เซ็กซี่บ่อยบ่อยตรงไหนฮะ
หน้าไอจีหน้าฟีดคุณมีแต่ภาพโชว์กล้ามเลย เขาไม่ห่วงเหรอครับ
เขา คือเขาไม่ห่วงหรอกคือจริงๆรูปนั้นสาลี่ก็เป็นคนถ่ายเองครับใช่เขาก็เป็นคนถ่ายให้เองแล้วเขาก็ลงเลยลงเลยลงเลยอะไรครับ
เชียร์ให้ลงด้วย
ใช่เชียร์ให้ลงด้วย เพราะว่าคือผมก็จะลงย้อนหลังหน่อยแหละจริงๆมันคือรูปเก่าที่มัน
เซตมันนี้หมดยัง
จริงๆมันยังไม่หมดหรอกแต่ผมก็กะว่าพอแล้วแหละมันจะเริ่มเยอะเกินไปแล้วเลยก็กะว่าจะไม่ลงมาลดีฟแล้ว ครับ
ยืนยันว่าทุกภาพผ่านจากการ QC เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับเรียบร้อยหมดแล้วครับ
<laughs> แล้วเราก็ไม่ห่วงเขาเหมือนกันใช่ไหม
อะไรนะฮะ
เราห่วงเขาปะ
ห่วงเขาไหมก็ ห่วงแล้วก็เป็น ก็ยังไงก็เป็นห่วงมากๆด้วยแหละครับแต่ว่าคือด้วยตัวสาลี่เองอ่ะเขาจะรู้อยู่แล้วแหละว่า อันสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำเฮ้ยอันไหนมันโป๊ไปไม่โป๊ไปคุณแม่เขาจะคุยกับคุณแม่ตลอดครับแล้วเขาก็ ผมแทบไม่ต้องได้พูดอะไรเลยอะไรเงี้ยผมก็ได้แต่พยายามบอกว่าเฮ้ยลองก็คืออยากให้ใช้ชีวิตปล่อยไปตามธรรมชาติของมันอะไรเงี้ยอะไรที่เรายังไม่เคยลองก็ลองไปเรียนรู้ ลองดูก็ได้เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผิด
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ